เป็นการหาเงินออนไลน์ที่ทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้จริงนะครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้เนื่องจากเทศกาลตรุษจีน เดี๋ยวเราจะมีซองอั่งเปาเล็กๆน้อยๆมาแจกให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทวดหลานเหลนหลนกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปหาเงินออนไลน์ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วกันนะครับผมจะเป็นการหาเงินออนไลน์ที่ทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้จริงนะครับและสามารถทำได้ถาวรไม่เสี่ยงไม่ต้องกลัวโดนโกงอะไรทั้งสิ้นเลยนะและที่สำคัญนะครับวันนี้เนื่องจากเทศกาลตรุษจีนเดี๋ยวเราจะมีซองอั่งเปาเล็กๆน้อยๆมาแจกให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกๆคนเลยนะครับผมและนั่นจะเป็นแอปพลิเคชันไหนเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับผมไปเลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเพราะช่องเรามีกิจกรรมมากมายไก่กองเลยจ้าและที่สำคัญนะครับผมเราก็มีคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันทุกๆวันเลยนะดังนั้นนะครับ1ไลค์ของท่านผู้ชมเป็น1กำลังใจสำคัญที่ทำให้ผมสามารถทำคลิปต่อไปได้นะขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยจ้าไปเลยโอเคครับท่านผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะผมขอฝากนี่เลย IG นะครับผมนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับผมกำลังจะเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถมาร่วมกันสนับสนุนได้นะครับเพียงแค่เข้าไปกดติดตามใน IG หรือ Facebook ก็ได้นะครับผมจะขอขอบคุณทุกคนเลยนะเอาแล้วนะครับเมื่อกี้เราขายของไปนิดนึงแล้วนะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่แอปเลยนี่นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับแอปพลิเคชันนี่เลยแอปพลิเคชัน Youpik นั่นเองนะครับผมหลายหลายท่านอาจจะเคยได้ยินกับแอปพลิเคชันนี้แล้วแต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินบอกก่อนเลยนะครับแอปนี้เป็นแอปที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ในช่วงโควิดนี้ผมเชื่อว่าแอปนี้นะครับจะสามารถช่วยท่านผู้ชมได้หลายๆท่านเลยถ้าหากท่านผู้ชมสามารถนำแอปพลิเคชันนี้ไปใช้งานได้อย่างถูกจุดผมแนะนำนิดนึงนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกแล้วเพิ่งเคยเจอแอปนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองฟังให้เต็มๆลองฟังให้แบบว่าเฮ้ยแอปนี้มันคืออะไรอะไรยังไงนะครับเผื่อท่านผู้ชมอาจจะมีไอเดียและสามารถที่จะทำเงินกับมันได้นะเอาละนะครับอย่างแรกเลยแอป Youpik คือแอปอะไรแอป Youpik นะครับเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับคล้ายๆ Lazada คล้ายๆ Shopee นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ย Youpik นะครับก็คือแอปพลิเคชันลูกของ Lazada นั่นเองนะครับผมแต่แอป Youpik นะครับเขาจะมีฟังก์ชันการทำเงินสำหรับผู้คนหรือบุคคลทั่วไปที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของร้านหรือไม่ได้เป็นแบบว่าคนที่มาลงสินค้านะเราสามารถทำเงินได้แบบฟรีๆนั่นก็คือพูดตรงๆเลยนะครับนั่นก็คือการที่เรานำสินค้าในแอปพลิเคชัน Youpik ไปโพสต์หรือไปทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยทำการกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเราแต่ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าหูยรู้อย่างนี้มันยากแน่เลยผมจะบอกให้นะครับ มีหลาย ๆ ท่านที่สนใจเป็น Youpiker ตรงนี้แล้ว และสามารถทำเงินได้หลากหลายมาก ๆ นะครับ อาจจะไม่ถึงหลักหมื่น อาจจะไม่ถึงหลักแสน หลักร้อย 200 300 ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ทำมาแล้ว ดังนั้นครับวันนี้เราจะเริ่มมาแชร์กับความรู้ของ Youpik ให้ฟังแล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ใช่ professional ในการเล่นแอปนี้สักเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำให้ดูนะ คร่าวๆเลยนะครับ แอปเนี้ยถ้าท่านผู้ชมโหลดมาเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ขึ้นเหมือนผมนะครับ อย่างเช่นคำว่ารับเงินนะครับ 5.57 บาทอย่างกระทะตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการทำเงินของมันคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม สมมุติว่าเราอยากจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปขายใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นคำว่ารับเงินไหม ถ้าสมมุติว่าเราสามารถแชร์ลิงก์ของเรานะครับไปให้เพื่อนหรือว่าใครๆเนี่ยทำการสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเราได้ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจำนวน 44.29 บาท เท่ากับว่าถ้าเราขายได้ 1 ออเดอร์เราจะได้ 44 บาทเลยทีเดียวนะครับผม หลายๆท่านนะครับอาจจะบอกว่าหูดูมันยากเหลือเกิน ผมคงทำไม่ได้หรอก ผมโพสต์ไปหน้าเฟซไม่มีใครสนใจผมหรอก แต่สำหรับคนนะครับที่เขาเคยทำแล้วเขาประสบความสำเร็จมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเขาทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชม วิธีการทำเนี่ยนะครับเขาจะกดคำว่าตรงนี้กดแชร์ไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรูปภาพตรงนี้นะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยเห็นไหมกดดาวน์โหลดรูปต่างๆ ได้เลยนะครับผมเมื่อเรากดดาวน์โหลดรูปต่างๆ แล้วนะ เราก็นำไปโพสต์ลงในกลุ่มครับผมต้องบอกว่าใน Facebook IG นะครับผมต่างๆเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถทำเงินได้นะ เราสามารถขายในระบบ Dropship นั่นเอง Dropship คืออะไรเหมือนกับเนี่ยแหละนะฮะเราเอาเนี่ยเอาสินค้าเอารูปสินค้าเอาอะไรต่างๆเนี่ยไปวางไว้ในเพจนะครับหรือว่าไปวางไว้ในกลุ่ม แล้วเราก็ทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ตรงคอมเมนต์หรือเอาไว้ในโพสต์เลยก็ได้นะครับ เมื่อมีคนสนใจใช่ไหมนะครับ เขาก็จะทำการกดผ่านลิงก์ของท่านผู้ชม แล้วก็จะทำการสั่งซื้อเข้ามาที่นี่เลยเห็นไหม Youpik ท่านผู้ชมก็จะได้รับคอมมิชชั่น 44 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมแนะนำนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองดูนะ ก็มีหลายวิธีมากเลย เอาไปลงในกลุ่มพวกกลุ่มซื้อขายแบบว่า คือต้องบอกก่อนว่ามันมีสินค้ามากมายสำหรับแอป Youpik นะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมสามารถไปโพสต์อะไรก็ได้ ตรงไหนก็ได้ในกลุ่มแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับก็มี Marketplace Marketplace คืออะไรนะครับ Marketplace จะอยู่ใน Facebook นั่นเองนะครับ จะเป็นชื่อ Marketplace ก็สถานที่แห่งการขายของอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเองนะครับก็เคยโพสต์นะขายของใน Marketplace นะ โพสต์ไปเพียงแค่แบบว่าไม่ถึงชั่วโมงนะ มีคนสนใจที่จะซื้อสินค้าต่อจากผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะบอกเป็นเบื้องต้น และท่านผู้ชมนะก่อนจะทำอะไรแนะนำว่าศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากช่อง YouTube ต่างๆ มากมายเลย เขาจะมีคลิปอธิบายมากมายเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองนะจะมาแนะนำเบื้องต้นก่อนแล้ว ถ้าท่านผู้ชมอยากได้หรือว่าสนใจมากกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะมาทำการ แนะนำเพิ่มเติมให้นะ เนี่ยครับท่านผู้ชมจะให้ดูว่ามันมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโทรศัพท์นะ บางชิ้นเนี่ยราคาถูกแถมเราได้คอมมิชชั่นเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถจะเลือกหาได้นะ แต่ที่สำคัญอันนี้นะครับอยากจะบอกนิดนึงนะ เป็นข้อควรระวังก่อน การที่เรานะจะมาขายแบบนี้ได้ เราจะต้องเป็น Youpiker คนทั่วไปนะครับมาซื้อสินค้าเขาเรียกว่าเป็นแบบคนทั่วไปเป็น Youpik ธรรมดาอะไรประมาณเนี้ยแต่คำว่า Youpiker คือคนที่นำสินค้าตรงนี้ไปแชร์และให้คนมาซื้อผ่านลิงก์ของเรานะครับและการที่จะเป็น Youpiker ได้นะครับผมมันจำเป็นจะต้องมีเงื่อนไข1ข้อนั่นเอง นั่นก็คือท่านผู้ชมนะครับผมจำเป็นจะต้องสะสมการซื้อของใน Youpik นะครับจำนวน 999 บาท แต่ท่านผู้ชมครับ 999 บาทที่เราเสียลงไปตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเสียเงินเปล่าๆ เพราะว่าเราเสียเงินลงไปตรงนี้นะครับ แล้วเราจะได้ของมาด้วย อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ เราซื้อโทรศัพท์ราคา 1,200 บาท เราก็จะได้เป็น Youpik นะครับผม หรือว่าท่านผู้ชมนี่ อันนี้นะครับ อธิบายว่า Youpik นะครับ อย่างแรกเลยเขาจะมี Youpik Choice มาถ้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใหม่เนี่ย มันจะมี Youpik Choice ให้เลือกเพื่อจะอัพเป็น Youpiker จะต้องสะสมการซื้อสินค้า 999 บาท แต่ย้ำว่าบางครั้งนะครับ มันจะมีโปรให้ซื้อเพียงแค่ 499 บาท หรืออาจจะต่ำกว่านั้น ดังนั้นนะครับ ลองดูช่วงโปรโมชั่นนะครับผมต่างๆ ซึ่ง Youpik เขาจะนำมาให้เราได้ตลอดนะ หลังจากนั้นนะเมื่อเราทำการสมัครหรือว่าสะสมการเติมเงินแล้วเราได้เป็น Youpiker เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีโค้ดของเราเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยที่จะมาดาวน์โหลดแอป Youpik เนี่ยได้ใส่โค้ดของเราแล้วเราก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับเพิ่มเติมคือค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อน เมื่อเพื่อนทำการซื้อสินค้า เราก็จะได้ค่าคอมแบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ ซึ่งจำนวน 652 กว่าบาทตรงนี้นะครับได้มาจากการที่เพื่อนเนี่ยทำการซื้อของแล้วมันก็เป็นค่าคอมมิชชั่น สมมุติว่าเพื่อนซื้อของประมาณ900 บาทนะครับผมเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วแต่สินค้า สมมุติว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่น 20 บาท 40 บาท อะไรก็ว่ากันไปเนาะซึ่งถ้าหากใครสนใจนะครับก็สามารถลองโหลดแอปพลิเคชัน Youpik ตรงนี้เข้ามาลองดูได้ว่ามันเป็นอย่างไรแล้วมันน่าเล่นแบบไหน และก็ฝากโค้ดของผมที่ขึ้นตามหน้าจอตรงนี้ด้วยนะ 20433 ครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ในการสมัครนะครับ หรือว่าเป็นโค้ดผู้แนะนำนะ ถ้าท่านผู้ชมนะครับมาตามคลิปจากผมก็สามารถที่จะใส่โค้ดของผมได้นะ หรือจะใส่โค้ดของ FC พี่ๆน้องๆที่ทำการคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับผม หรือใครอยากจะสนับสนุนผมก็ใส่โค้ดของผมได้นะครับ เอาละครับผมอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเงินออนไลน์ที่ผมอยากจะมาแนะนำจริง ๆ ซึ่งมันเป็นการหาเงินออนไลน์ที่ต้องบอกว่ามันสามารถทำได้จริงนะ เพราะหลาย ๆ ท่านนะครับผมบอกเลยว่าถ้าประสบความสำเร็จก็สามารถหาเงินได้อย่างมากมายจากแอปพลิเคชัน Youpik บางท่านนะครับผมก็สามารถหาเงินได้หลักแสนหลักล้านเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดมั่วสามารถไป search หา Youpik ได้ใน YouTube ได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอผมจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ และที่สำคัญครับวันนี้เรามีแจกอั่งเปาเล็กๆน้อยๆสำหรับวันตรุษจีนด้วยนะจ๊ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปแจกกันนะครับผมฝากกดไลค์ครบ 150 ไลค์ด้วยนะ ถ้าครบนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแจกกันต่อเนื่องแบบนี้เลยเพราะจริงๆแล้วช่องเราแจกกันมาแทบทุกคลิปดังนั้นวันนี้ฝากช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปแจกอั่งเปากันเลยเฮ้ยทุกคนแต่ก่อนที่จะไปแจกอั่งเปากันนะผมขอประกาศอีกนิดนึงนะครับผมฝากไปกดติดตาม IG ผมด้วยนะจะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ฝากติดตามอุ้ยเบนเฮ้ยแต่ตรงนี้ครับที่ผมจะประกาศคือแต่ในวันพุธนะครับที่10 กุมภาพันธ์นะครับผมเรามีนี่ท่านผู้ชมนี่คืออะไรนี่คือ นี่ทองคำนะครับผมซึ่งเราจะมาแจกให้กับนี่ทองคำแท่งนะครับซึ่งเราจะมาทำการแจกฉลองครบ 50,000 subscribe แบบที่เราได้เคยบอกกันไว้เดี๋ยวนั้นนะครับรอติดตามกันด้วยนะเอาล่ะนะครับมาแจกอั่งเปากันได้เลยแล้วกันโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์อั่งเปาลงไปในช่องแชทแล้วก็ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมใครได้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะแล้วใครที่มาทีหลังแล้วอดได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะโอเคพร้อมแล้วนะ5 4 3 2 1ปรึ๊ดลิงก์อั่งเปาลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอรินผ่านไปแล้วนะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วก็บอกเลยนะเจอกันใหม่นะสำหรับวันพุธที่10เราจะแจกนี่เลยนะครับผมโอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ทุกคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะจุ๊บๆ จู๊